มีลูกค้ามาพูดให้ฟังว่าทำไมเห็นรถกระบะโตโยต้าตกข้างทางบ่อยกว่าเพื่อน
ติดแบ็คลิสซื้อรถได้ไหม สวัสดีครั
สวัสดีคร
บ
บ
วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะโอโตโยต้าพาเพลินและ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
มาตอบคำถามของลูกค้าแต่ละท่านที่คอมเมนต์เข้ามาในคลิปแต่ละคลิปเนาะคุณเหลียง
ตอบคำถาม Q&A ครับ จากคลิปที่เราลงไปเมื่อวันสองวันก่อนเนี่ย
เป็นคลิป
เป็นคลิปเรื่องของการเปิดรับจองรีโว่ตัวใหม่ ก็มีลูกค้าถามเข้ามาเพียบเลยนะครับ เราก็จะมาตอบคำถาม
สรุปตัว4ประตูขับ2ยกสูงเนี่ยไม่มีเกียร์ธรรมดาแล้วใช่ไหมครับน่าเสียดายอยากได้เกียร์ธรรมดาจะได้มีไว้เลือกเป็นเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาจริงๆแล้วตัวยกสูงเนี่ยก็มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เหมือนเดิมใช่ไหมในคลิปเราก็แจ้งไว้แต่ทีเนี้ยเนี่ยที่มันยกเลิกไปเนี่ยก็จะมีเฉพาะรุ่น
ใช่ครับ ครับ ตัว Prerunner กับตัว Rocco เนี่ยคนละตัวกัน
ใช่
นะครับ คือในคลิปที่แล้วเนี่ยเราแจ้งไปว่าตัวยกสูง Rocco Prerunner เนี่ยผลิตแค่ 2004 เกียร์ออโต้ ตัว Prerunner เนี่ยเรายังผลิตเกียร์ธรรมดาปกติ
ใช่
แต่ตัว Rocco Prerunner ครับย้ำนะครับ Rocco นะ
ล็อกโค
Rocco เนี่ยจะผลิตแต่เกียร์ออโต้
อย่างเดียว
เครื่อง 2004 อย่างเดียวครับ
ใช่
ลูกค้าเข้าใจว่าเรายกเลิกผลิตเกียร์ธรรมดาไม่ใช่นะ
<laughs> ได้รถกระบะยกเลิกผลิตเกียร์ธรรมดานี่แย่นะ
Prerunner เนี่ยยังผลิตเกียร์ธรรมดาเหมือนเดิมครับตัวยกสูงนะ เราเลิกผลิตเกียร์ธรรมดาแค่ตัว Rocco ก็คือรุ่นที่ลูกค้าให้ความสนใจน้อยนะครับเพราะลูกค้าที่ซื้อ
ใช่
Rocco เนี่ยส่วนใหญ่จะชอบ feel ขับรถแบบอารมณ์เก๋งอ่ะ อารมณ์เก๋งมันต้องเกียร์ออโต้ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราขายรีโวมาหลายปีนะครับ ข้อมูลเขาบอกว่าตัว Rocco เนี่ยเกียร์ธรรมดาขายน้อย ลูกค้าสนใจน้อย ลูกค้าจะซื้อเป็นเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้มากกว่า
มากกว่าเคยมีลูกค้าท่านหนึ่งครับผมได้คุยทำไมถึงซื้อเป็นเกียร์ธรรมดา ลูกค้าบางคนบอกว่าราคารถมันถูกกว่าหลายหมื่น เขาก็เลยสนใจเป็นเกียร์ธรรมดาแทน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจคือเรื่องของราคา ปรับราคาขึ้นได้ยังไง ตอนนี้ควรจะปรับลงเพราะเศรษฐกิจไม่ดี
มีแนวโน้มว่าจะปรับขึ้นไหมคุณเหลียง
ปรับขึ้นแน่นอน ต้องยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ เมื่อก่อนเนี้ยก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่ สมัยผมทานชามมา12 บาท
โอ้ยยังกิน10 บาทอยู่เลย
เอาไม่ต้องอะไรมาก 3 ปีที่แล้วก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่
3ปี 30
30 วันนี้ผมกินล่าสุดครับ ชามมา 45 บาท
45 บาท50
เหมือนกัน รีโวก็เป็นผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าชนิดหนึ่ง ต้นทุนสูงขึ้นทุกปีทุกเดือน
คือทุกอย่างมันปรับสูงขึ้นเนาะค่าลงค่าแรงอะไรขึ้นเขาก็ต้องขึ้นตาม
ใช่ ต้องเรียกว่าค่าครองชีพประจำวันมันสูงขึ้นทุกวัน
ใช่
สูงขึ้นทุกปี ในเมื่อรีโวก็เป็นสินค้าชนิดหนึ่งเทียบเท่ากับก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งแล้วกันนะ จะให้ขายราคาเดิม 3 4 5 ปี 10 ปีเป็นไปไม่ได้ครับ
ภาษีก็ขึ้นนะคุณเหลียง
ถูกต้องครับ การเปลี่ยนโฉม1ครั้งเนี่ยในรอบ 2-3 ปี มันก็ถือว่าเป็นโอกาสในการปรับราคาขึ้นเพื่อให้สมดุลกับต้นทุนที่สูงขึ้น สภาพเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ตามครับ แต่ยังไงสินค้าก็คือสินค้า ต้นทุนก็คือต้นทุนนะครับ แต่ถามว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเพราะโควิดใช่ไหม
อืม ใช่
ลูกค้าทักมาถามหารีโวตัวเก่าเยอะมาก
ทุกวัน
คือจะบอกว่าถ้ามีตัวเก่าเนี่ยรีโวเนี่ยมีกี่คันตอนนี้ก็ขายหมดนะปัญหาคือเรามีรถน้อยมากเราไม่กล้ารับจองเลยตอนนี้ทั้งที่
ใช่ถึงเราถึงแบบปิดรับจองแล้วตอนนี้เนี่ย
ใช่ทั้งที่ลูกค้าทักมาเยอะมากนะครับเราอยากจะให้รีโวตัวใหม่มาไวๆเพื่อจะมีรถขายนะครับ
เขาถามมาว่าเปลี่ยนแค่หน้าแล้วก็เพิ่ม option ให้มาแบบชาวบ้านหรือเปล่าครับหรือเปลี่ยนแค่หน้าอย่างเดียว
รอบนี้รีโวเป็นการปรับโฉมถือว่าครั้งสำคัญ นะครับปรับทั้งหน้าตาด้วยเพิ่มทั้งออปชั่นบางตัวที่จำเป็นที่ต้องมีในรถยนต์สมัยนี้
อืม อืม ใช่
ลำพังรีโวตัวเก่าเนี่ยฟังก์ชันเขาก็โอเคอยู่แล้วนะถือว่าไม่ขี้เหร่แล้วนะครับถือว่าฟังก์ชันเขาก็เยอะอยู่แล้วนะครับพอเป็นตัวใหม่คราวนี้เพิ่มฟังก์ชันเจ๋งๆเข้ามาอีกเพิ่มสิ่งที่จำเป็นต้องมีในรถยนต์สมัยนี้เข้าไปอีกรีโวจะเป็นรถกระบะที่ฟังก์ชันและออปชันน่าซื้อที่สุดแน่นอนครับ
น่าจะครบถ้วนในระดับหนึ่งเนาะ
ใช่
อีกคำถามหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องแรงม้านะคุณเหลียงเขาถามว่าทำไมเครื่อง 2.4 เนี่ยไม่เพิ่มแรงม้าขึ้นมา
เครื่อง 2004 เนี่ยของเราเนี่ยรีโวเนี่ยจะทำแรงม้าเท่าไหร่ก็ได้ฮะ
อืม
ที่ECU Shop ทำรีโว400 แรงม้ามาแล้วแต่เราแค่ไม่ทำเพราะว่า
อืม
โตโยต้าเนี่ยเรามองถึงเรื่องความทนทานเป็นหลัก
อืม
นะครับเครื่องยนต์ยิ่งอัดแรงม้าเข้าไปยิ่ง boost เข้าไปยิ่ง overload เข้าไปเนี่ยอายุการใช้งานมันก็ต้องสั้นลง
อืม
นะครับเรื่องปกติเรามองว่าเครื่อง150แรงม้าของเราเนี่ยมันเพียงพอกับการใช้งานอยู่แล้วนะครับแล้วมันใช้ได้ยาวๆทนมากเราถึงยังยืนยันที่จะใช้เครื่องที่ถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดในปัจจุบัน ต่อไป
อืม
แต่วันหนึ่งถ้าเทคโนโลยีมันมีอะไรที่ดีกว่านี้เราก็จะปรับเปลี่ยนแน่นอนนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ถือว่ายังเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในปัจจุบันรับรองครับ
อืม โอเคเขาถามว่าตัวรีโวตัวใหม่เนี่ยยกเลิกเฉพาะตัวเบนซินอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ อ๋อใช่ครับ
ใช่ไหมก็คือว่าตัวใหม่เนี่ยจะไม่มีเบนซินแล้ว
จริงๆเครื่องเบนซินเนี่ยยกเลิกในรุ่น
ตอนเดียว
Smart Cab และ4ประตูมาสักพักแล้ว
ใช่
แต่ว่าพอเป็นตัวใหม่ตอนนี้ ยกเลิกในตอนเดียวด้วยเท่ากับรีโวตัวใหม่จะไม่มีเครื่องเบนซินทุกรุ่นเลย
อ่า เหมือนอวสานเบนซิน
อวสานเบนซินครับเพราะว่าตอนนี้น้ำมันไม่แพงไง
อืม ใช่
นะครับน้ำมันถูก
เขาถามว่าไองานขึ้นเขาลงดอยบรรทุกหนักเนี่ย2.8เกียร์ธรรมดาเนี่ยดีกว่าเกียร์ออโต้ไหม
ปัจจุบันนี้เกียร์ออโต้นะครับและเกียร์ธรรมดาของโตโยต้านะครับในรถกระบะเนี่ยแรงบิดแรงม้าหรือว่าความทนทานนะครับหรือการใช้งานเนี่ยมันใกล้เคียงกันแล้วนะ คือความเชื่อเดิมๆครับความเชื่อเก่าๆนะครับเขาเชื่อว่าเกียร์ธรรมดาเนี่ยเวลาขึ้นดอยลงเขามันใช้งานได้ง่ายกว่าเกียร์ออโต้ใช้งานได้ดีกว่าแรงบิดสูงกว่า
สูงกว่าใช่
นะครับปลอดภัยกว่า
เขาจะคิดว่าแบบว่าเกียร์ออโต้มันจะอืด
ใช่ทนทานกว่าแต่ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปนะครับเกียร์ออโต้เนี่ยรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เนี่ยมันทนมาก
อืม
ถึงขั้นเนี่ย รถแท็กซี่เดี๋ยวนี้เป็นเกียร์ออโต้หมดแล้วนะ
เกียร์ออโต้หมดแล้วใช่
ขึ้นเขาที่เขาบอกขึ้นเขาลงเขาใช่ไหม
ดีกว่าไหม
ดีกว่าไหมเกียร์ออโต้ปลอดภัยกว่านะเพราะว่าไม่ต้องมานั่งเลี้ยงคลัตช์
อืม
ถูกต้องไหมปลอดภัยกว่าไม่ต้องกลัวรถไหล ใช่ไหมนะครับมั่นใจในการขับขี่มากกว่านะครับส่วนเรื่องของแรงบิดนะครับก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปดูกราฟของในโบชัวรถยนต์ก็ได้นะกราฟในโบชัวเนี่ยเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาเนี่ยกราฟแทบจะไม่ได้ต่างกันเลยนะครับหรือมาลองขับจริงๆก็ได้ถ้ามาลองขับนี่รู้เลยนะครับเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เนี่ยลักษณะการกระชากการออกตัว
อืม
ใกล้เคียงกันแล้ว นะครับในเครื่อง 2004 แล้วบอกเลยว่าแค่ 2004 ก็พอนะ 2004 เนี่ยไปได้ทั่วประเทศนะครับ 2004 เนี่ย150 แรงม้านะครับเพียงพอกับการใช้งานแล้วขึ้นเขาลงเขาบรรทุกได้พอสมควร
เขาถามว่าตัวใหม่แล้วไงระบบช่วงล่างยังเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวเรา
ตัวใหม่แล้วไงช่วงล่างเดิม คำว่าช่วงล่างเดิมเนี่ยมันไม่ดีตรงไหนฮะเนี่ยรถกระบะโตโยต้าถูกโจมตีเรื่องช่วงล่างมานานแล้วตั้งแต่สมัย Mighty X ถูกต้องไหมครับ
อืมอืม
อ่ะผมไม่เถียงสมัย Mighty X ช่วงล่างมันไม่ work จริงไม่ work เลยผมยอมรับไม่ work อ่ะมาสมัยวีโก้ก็ยังไม่เลิกคำว่ายังไม่เลิกคือไม่เลิกโจมตี
มี อืม อืม
ช่วงล่าง Mighty X มาเป็นวีโก้เนี่ยวีโก้ถือว่าดีกว่า Mighty X เยอะนะรถคนละคันเลย
ก็มันพัฒนาขึ้นอ่ะนะ
ใช่แล้วตัวผมก็ใช้งานวีโก้มา2คัน
อืม
ถามผมช่วงล่างมันแย่ไหมถือว่ารับได้ นะครับแต่ถ้ามาเทียบกับรีโวในปัจจุบันเมื่อไหร่ วีโก้ก็วีโก้ครับรถคนละคันเลยวีโก้กับรีโวเนี่ยประกอบด้วยหลายอย่างด้วยกันหนึ่งคือเรื่องของน้ำหนักตัวรีโวที่เพิ่มขึ้นไม่เชื่อลองมายกฝากระโปรงหน้ารีโวดูฝากระโปรงหน้ารีโวเป็นฝากระโปรงที่หนักมาก
แต่ฝากระโปรงหน้าเลยคุณเหลียงฝาท้ายยังหนักเลย
ฝาท้ายก็หนักใช่ไหมแรงกดตรงนี้มันทำให้รถเกาะถนนมากขึ้นนะครับไหนจะมีเรื่องของการออกแบบช่วงล่างใหม่แหนบที่ยาวขึ้น่
ใช
นะครับชัสซีที่ใหญ่ขึ้น ขนาดล้อที่ใหญ่ขึ้นทุกอย่างของรีโวเนี่ยเทียบไม่ได้กับวีโก้เลยมันรถคนละคันผมบอกเลยว่ารีโวในปัจจุบันเนี้ยช่วงล่างของเขาดีมากนะครับแล้วยิ่งตัวที่จะออกใหม่เดือนหน้านี้นะครับมันทุกอย่างมันต้องดีกว่าเดิม
อืม
มันต้องมีฟังก์ชัน
ใช่
option เสริม
ที่ดีกว่าเดิมเนาะอ่ะ
ต่างๆเข้ามา นะครับต่างๆเข้ามามันต้องดีกว่าเดิมแน่นอนรับรองคือประสบการขับขี่ของแต่ละท่านเนี่ยมันไม่เท่ากัน
โอเค อืม
ถูกต้องไหมอย่างผมเป็นคนขับรถเร็วรถโตโยต้าเนี่ยรถกระบะของโตโยต้าเนี่ย มันแรงโดยกำเนิดคำว่าแรงโดยกำเนิดก็คือเดิมๆมันก็แรงไม่ต้องไปแต่ง ความแรงตรงนี้มันทำให้คนขับคึกคะนองซะส่วนใหญ่เพราะมันขับสนุก
ใช่คนขับกระบะส่วนใหญ่เนี่ยจะขับแบบโอ้โห
<laughs>
ไม่รู้จะรีบไปไหนนะ
คือรถมันขับสนุกผมถึงชอบรถกระบะโตโยต้ามันขับสนุกรถกระบะของโตโยต้าเนี่ย ยอดขายเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
ของเมืองไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
รถกระบะของโตโยต้าบนท้องถนนมันจะเยอะกว่าชาวบ้านเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอรถมันเยอะกว่าชาวบ้านเขาเปอร์เซ็นต์รถที่เกิดอุบัติเหตุ มันก็ต้องเยอะขึ้นตามมา มีลูกค้ามาพูดให้ฟังว่าทำไมเห็นรถกระบะโตโยต้าตกข้างทางบ่อยกว่าเพื่อนก็เพราะปริมาณรถโตโยต้าบนท้องถนนมันเยอะกว่าชาวบ้านเขาครับแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกก็คือ รถเครื่องมันแรงมันอาจจะทำให้คนขับเนี่ยขับสนุกแล้วก็ขับรถเร็วขึ้นนั่นเองถ้าเกิดขับรถเร็วแล้วอยู่บนความประมาทมันก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุนะครับครับ
ติดแบ็คลิสซื้อรถได้ไหมว่า
ซื้อได้ครับ
ซื้อได้แน่นอนเนาะ
นะครับแต่ต้องดูว่าลูกค้าซื้อรถอะไร
ต้องมีแต่ก็คือว่าด้วยประสบการณ์ของเราสองคนเนี่ย
ครับ
ติดแบ็คลิสต์อย่าเพิ่งถอดใจบอกเลยให้มาโทรมาปรึกษาเราก่อนเรามีทางช่วยได้เราก็จะช่วย
ปรึกษาก่อน
แต่ก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของลูกค้าด้วยเนาะ
มันมีหลายเคสอ่ะอย่าง ติดแบล็คลิสต์เนี่ยแบ่งเป็น2กรณีครับกรณีแรกคือติดแบล็คลิสต์แต่ไม่เคลียร์
อืม
ไม่เคลียร์คือไม่ไปจ่ายไม่ใช้หนี้
อืม
ทิ้งไว้เลย
อืม
แบบที่2คือ
ติดแล้วเคลียร์แล้ว
ติดแบล็คลิสต์ ติดแบล็คลิสต์แต่ว่าเคลียร์แล้ว ใช้หนี้เขาหมดแล้ว
อืม
เอาแบบไม่เคลียร์ก่อนถ้าไม่เคลียร์นะครับซื้อรถได้ประเภทเดียวครับแท็กซี่ครับ ตอนนี้แท็กซี่ติดแบล็คลิสต์ไม่เคลียร์
<laughs> ก็ ก็ซื้อได้
ซื้อได้ นะครับอ่ะอันนี้เรื่องแรก
อย่างที่สองถ้าเคลียร์แล้ว
อย่างที่ 2 ถ้าเคลียร์แล้วเนี่ยเคลียร์จบไปแล้วประมาณปีหนึ่ง นะครับลูกค้าสามารถซื้อรถป้ายแดงได้นะครับมาดาวกับเราสัก
อืม
15-20% ขึ้นไป
อืม
นะครับ
แต่ถ้าเกิดเคลียร์แล้วแต่ไม่ถึงปี ก็ลองโทรคุยดูเพราะว่ามันจะมีเป็นเคส by เคสไปเนาะที่เราจะช่วยได้
ได้
เนาะ
ท้ายที่สุดถ้าไม่ได้ยังไงเนี่ยก็ใช้วิธีเปลี่ยนผู้ซื้อแล้วกันหาคนมาซื้อแทน
อืมแล้วเราก็เป็นคนค้ำไป
นะครับ ใช่เพราะว่าผู้ที่ติดแบล็คลิสต์เนี่ยยังสามารถเป็นผู้ค้ำประกันหรือเป็นผู้กู้ร่วมได้
อืมเดี๋ยวเราจะช่วยให้แล้วกันเนาะเอางี้ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงก็ลองโทรมาสอบถามแล้วกันเนาะ
เดี๋ ยวแนะนำให้
ใช่ลูกค้าถามมาว่า บางยี่ห้อบางรุ่นฟังก์ชันเยอะกว่า ส่วนลดก็เยอะกว่าแคมเปญดีกว่า อ่า
ฟังก์ชันเขาเยอะกว่าใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ส่วนลดก็เยอะกว่าด้วย
อ่ารู้เลยยี่ห้ออะไรเนี่ยรู้เลย
คืออย่างนี้ต้องอธิบายก่อนครับว่า สินค้าทุกอย่างบนโลกนี้
<laughs> อืม
นะครับทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกัน
เขาเรียกว่าได้อย่างต้องเสียอย่าง
มันอยู่ที่ว่าลูกค้าจะชอบตรงไหน
อืม
ก็หยิบตรงนั้นชูขึ้นมาเป็นประเด็นหลัก
อืม
แค่นั้นเองครับ ถ้าถามว่าสินค้า เอารถยนต์อย่างเดียวแล้วกันสมมุตินะครับสมมุตินะรถยนต์ทุกยี่ห้อทุกค่ายเลยอะนะครับเอารถกระบะอย่างเดียวแล้วกันนะ
อืม
รถกระบะทุกยี่ห้อทุกค่ายเลยขายราคาเท่ากัน
อืม
ออปชั่นที่ติดกับรถยนต์มาเหมือนกันทุกค่ายเลย
อืม
ถามว่ายี่ห้อไหนได้เปรียบ
โตโยต้าไงคุณเหลียง
แน่นอนผมมีเหตุผล เพราะอะไรรู้ไหม เพราะโตโยต้าเนี่ยเป็นรถยนต์ยี่ห้อที่มีฐานลูกค้าของตัวเองมากที่สุด
อืมแล้วเป็นรถตลาด
ถูกต้อง
ขายได้ราคา
ใช่
อะไหล่ไม่แพง
ถูกต้องคือโตโยต้าเนี่ยเป็นยี่ห้อที่มีฐานลูกค้ามากที่สุดถ้าเกิดทุกยี่ห้อขายราคาเท่ากันออปชั่นติดรถมาเหมือนกันหมด
ทนทาน อืม
โตโยต้าได้เปรียบนะถูกต้องไหมนี่คือเหตุผลที่ทำไมต่างค่ายต่างแบรนด์ถึงต้องงัดไอ้นู่นมาโชว์งัดไอ้นี่มาเป็นไม้ตายลดราคาเอาฟังก์ชันเข้ามาเสริมให้มันแตกต่างจากเราไง
ใช่ อื เขาเรียกว่าดึงดูดลูกค้า
ถูกต้องมันเป็นการตลาดล้วนๆนะครับ
ยังไงก็คำถามที่ถามมาเราก็จะทยอยตอบให้ทั้งในทางช่องทาง YouTube เนาะแล้วก็บางทีก็จะนั่งไลฟ์สดบางทีก็จะอัดคลิปตอบคำถามให้ลูกค้าทุกๆคนได้หายข้องใจเนาะคุณเหลียงนะ
ครับ
ส่วนวันนี้เรายังไงก็ขอจบการตอบคำถามเพียงเท่านี้ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรา3คนด้วยนะครับของโอจะเป็นโอโตโยต้าพาเพลินแล้วก็ของตากล้องเนี่ยก็จะเป็นโตโยต้าออนแอนส่วนของคุณเหลียงนะครับ
โตโยต้าพาทัวร์ครับรอชมของดี
รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ